โอเคค่ะทุกคนในคลิปนี้นะคะพี่หวานจะมาทำการเอาชีวิตรอดหนีจาก Poppy Long leg นั่นเองค่ะทุกคนซึ่ง Poppy Long leg เนี่ยเป็นการผสมผสานระหว่าง Poppy Playtime และ Mommy Long Legs นั่นเองค่ะทุกคนซึ่งหน้าตาจะน่ากลัวขนาดไหนหรือว่าจะมาดีหรือว่ามาร้ายก็มาดูในคลิปกันเอาเองนะคะทุกคนก่อนจะไปดูคลิปอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่หวานด้วยนะงั้นก็ไปดูคลิปกันเลยยาฮู โอเคก็ต้องขอกล่าวสบายดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะต้องหาเข้าสู่ช่อง 4ganze เนาะตอนนี้เราอยู่ในเกม Minecraft เอาชีวิตรอด24ชั่วโมงนั่นเองเนาะยูฮูก็คือวันนี้นะคะทุกคนเรามาเอาชีวิตรอดกันเช่นเคยค่ะทุกคน ซึ่งที่ที่เรามาเอาชีวิตรอดนะคะ ทุกคนก็คือทะเลทรายนั่นเอง ซึ่งข้างหลังวันเนี่ยจะเป็นศูนย์ของ SCP นะคะทุกคนซึ่งหวานจะไม่เข้าไปเด็ดขาดเพราะว่าถ้าหวานเข้าไปหวานรู้ชะตากรรมตัวเองแน่เลยทุกคนก็นั่นแหละค่ะทุกคนซึ่งข้างหน้าเหมือนจะเป็นหมู่บ้านของแม่มดนะเอ๊ะ อะไรอีกแล้วเนี่ย อะไรเนี่ยทำไมมันลอยได้ทุก EP เลยวะทำไมตอนที่มันอยากให้ลอยอยากให้บินมันไม่บินวะเฮ้ยเฮ้ยหมู่บ้านอะไรอ่ะเฮ้ยหมู่บ้านอะไรอ่ะเฮ้ยโคตรเจ๋ง เฮ้ยเหมือนหวานจะเคยเห็นเป็นครั้งที่สองนะทุกคนอ้าวลอยได้อีกแล้วอ่ะ เอ๊ะเฮ้เดี๋ยวไม่ ลงไม่ลง อยู่ไหนวะเนี่ย เฮ้ย เสียงอะไรทำไมดังจังเลย มันคือห้องอะไรอ่ะน่ากลัวนะ ให้เข้าไปเหรอ อุ้ยมันมีแมงมุมอุ้ยทำไมแมงมุมเยอะจัง อุ้ยแล้วประตูก็ปิดเปิดปิดเปิดด้วยอ่ะ กำลังจะพูดเลยว่าหมู่บ้านข้างบนเป็นหมู่บ้านของคนรวย ไม่เอาไม่เอาอ่ะ ออกไปยังไงล่ะทีห้ามมองนะห้ามมองถ้ามองก็อุ้ยขุดได้ว่ะอุ้ยนี่แน่ฮ่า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 ไหนขอออกไปสิ เฮ้ยนี่ทางออก ทุกคนแบบไม่ชอบเสียงมันเลยเสียงมันดังมากเลยอ่ะ อันนี้คือห้องอะไรเนี่ย เฮ้ยทำไมมันหลายห้องจังเลยอ่ะอ๋อนี่มันเป็นเหมือนห้องนอนห้องที่พักอ่ะทุกคนอันนี้คือ เนี่ยเฮ้ย ไม่เอานะไม่ชอบอ่ะ เราต้องมองมันทุกคนไม่งั้นเราจะตายถ้าเราไม่มองมันถ้าเราหันหลังหนีแม้แต่นิดเดียวคือเราจะตายแน่นอนอ่ะทุกคน อย่าไม่เอาไม่มาสิ มันอยู่ไหนอะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอุ้ยมันหายไปไหนแล้วอ่ะ อุ้ยมันหายไปแล้วอ่ะ โอ้ต้องมอง ต้องมองถ้าไม่มองเราก็ต้องตายโอ้ทุกคนดูมันหาโอ้ทุกคนมันโอ้มันเวียนหัวอ่ะเอา แล้วก็มองมันอยู่นี่อะไรอ่ะเมื่อกี้ก็มองอยู่นี่อะไรวะทำไมมันขี้โกงจังเลยเอาไงดีทุกคนจะไปหมู่บ้านคนรวยหรือว่าจะไปหมู่บ้านแม่มดดีไปหมู่บ้านแม่มดแล้วกันทุกคนเพราะมันอยู่ใกล้จึ๊บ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 ถ้าได้ของอะไรไงก็ค่อยว่ากันอีกทีแล้วกันทุกคนถ้ามาหมู่บ้านนี้ปุ๊บแล้วได้ของปุ๊บมันก็จะไปหมู่บ้านต่อนะ อ้าว ทำไมมานี่อีกแล้วอ่ะไม่ชอบเลยอ่ะ อันนี้คืออะไรเนี่ยเหมือนจะเป็นห้องครัวหรือเปล่าไม่ใช่ห้องครัวเหมือนห้องพักแบบกินข้าวของพวกแบบพนักงานนะทุกคน อันนี้คืออะไรเอ่ย มันบอกเลเวล2การ์ด ถึงจะเปิดเฮ้ยตัวอะไรอ่ะ ตัว เฮ้ยเมื่อกี้ตัวอะไรอ่ะ เฮ้ย ตัวอะไรอ่ะ มันเหมือน เฮ้ย มันเหมือนไอ้ Poppy Playtime แล้วก็เหมือน Mommy Long Legs ผสมกันอะ หรือว่าที่เขาเรียกว่าป๊อปปี้ เอ้ย เฮ้ยหรือที่เขาเรียกว่า Poppy Long Leg ทุกคน โอ้ยไม่เอาอ่ะเอาฉันออกไปเดี๋ยวนี้เลยนะ เฮ้ยทุกคนเราต้องขุดอันนี้ออกก่อนที่มันจะเข้ามาได้ก่อนที่มันจะเข้ามาได้ เราไม่มีการ์ดเราก็ออกไปไม่ได้ฮึบฮึบฮึบอ้า มาอยู่ตรงนี้อ่ะโอ้ยงั้นเราก็ต้องออกทางนี้ฮึบเปิดสิเปิดสิวะอันนี้คือมันเหมือนเป็นทาง อะไรเนี่ย ทางอะไรเนี่ย มันเหมือนเป็นเขาวงกตเลยอ่ะ โอ้อันนี้คือทางออกใช่ไหมทางออกทางออกแน่เลย เราไม่มีทางออกแล้วใครเราเปิดประตูไม่ได้ ทุกคนทุกคนช่วยด้วยทุกคนช่วยด้วยอย่า ปล่อยฉันไปปล่อยฉันไปเดี๋ยวนี้ โอ้โห ทำไมต้องมาเจอห้องนี้วะเนี่ยอันนี้คืออะไรเนี่ย ปิดปิดปิด ไม่มีเปิดไม่ได้อันนี้คือตู้เหี้ยอะไรวะเนี่ยแอบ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  ปล่อยฉันไปเถอะนะไม่เอาไม่โบกมือปล่อยฉันไปเถอะนะ ไม่ชอบเลยอ่ะโอ้ ปล่อยฉันไปเถอะนะ โอ้ สวัสดีไม่สวัสดีเธอเป็นใครเนี่ยเธอเป็น Poppy Long Leg ใช่ไหมอ่ะ กินคุกกี้ไหมไม่กินไม่เป็นไรไม่ต้องการจะต้องการให้เธอไปให้พ้นฉัน ไปจากฉันเถอะนะฉันขออยู่คนเดียวได้ไหม กินเดี๋ยวนี้โอ้ค่ะค่ะกินก็ได้ค่ะขอโทษค่ะ บังคับเรากินซะด้วยโอ้ทุกคนถ้าเรากินเข้าไปเราจะตายไหมอ่ะ เรา จะตายไหมเนี่ย ถอยไป ถ้าไม่ถอยไปไม่กินนะ โอ้ยเชื่อฟังซะด้วยต้องกินสินะ งับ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  กินให้อิ่มอิ่มนะโอ้ยแค่นี้ก็อิ่มจะตายแล้วเห็นหน้าเธอก็ไม่อยากกินแล้วจะได้ตัวอ้วนๆทำไมถ้าตัวฉันอ้วนแล้วจะทำไมเธอจะเอาฉันไปกินหรอโอ้ยเราทำเป็นกินดีกว่างำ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 นี่หมดแล้วหมดแล้วกินหมดแล้ว จะกินหมดแล้ว แต่ไม่อ้วนนะปกติไม่รู้สิกินหมดแล้วใช่ใช่กินหมดแล้ว แบบอิ่มมากเลยอ่ะเดี๋ยวฉันกินต่อกินอะไรกินอะไร กินอะไรไม่ใช่กินฉันสิกินอะไรทุกคน ปล่อยฉันไปเถอะนะใครก็ได้ช่วยด้วยโอ๊ย ใครก็ได้ช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยด้วยโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยหัวฉันใครก็ได้ช่วยด้วย โอ๊ยโอ๊ย อะไรของเธอเนี่ยเธอจะทำอะไรฉันจงออกไปเดี๋ยวนี้นะนี่เนี่ยเอาพริกไปกินเอาพริกไปกิน ไปให้พ้นเลยนะ อร่อยจังอ้าว ทำไมมันอ้าวมันกินพริกแล้วมันบอกอร่อยได้ไงเนี่ย งั้น ขอไปขี้แป๊บเอ้าเฮ้ยทุกคน เฮ้ยไปแล้ว เฮ้ยมันไปขี้ทุกคนงั้นเราก็ต้องรีบหนีเฮ้ยเอาเดี๋ยวเราหนีไม่ได้อะประตูพังอะกลับไปที่เดิมดีกว่า โอ้เราหนีไม่ได้อะไอ้คีย์การ์ดมันพังอะทุกคนเราก็เปิดไม่ได้สิ โอ้ทำไงดีเนี่ย
A few minutes later.
โอ้ เรา โอ้เราจะออกไปยังไงดีเนี่ย โอ้คุณพระคุณเจ้าค่ะช่วยข้าพเจ้าด้วยช่วยข้าพเจ้าด้วย สบายท้องจังก็สบายไปสิแหม ไม่ตายเดี๋ยวทุกคนเราจะหนีไงเนี่ย เราต้องขุด ตอนมันยังไม่มาอะเฮ้ยมันมาตอนนี้ได้ไงเนี่ยตอนแรกนึกว่าขุดไม่ได้ก็เลยยังไม่ทันขุด โอ้โหตายไกลโอ้ my god กินด้วยกันไหมเพื่อนไม่เอาไม่เอาเพื่อนอะไรไม่เอาไม่เอาน่ากลัวทั้งคู่เลยนั่นแหละโอ้ นี่แน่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 นี่ไอ้บ้าเอ้ยนี่แน่ อุ้ยอุ้ยเสียงฟ้าร้องอุ้ยไม่อยู่แล้วจ้าไม่อยู่แล้วจ้า อะไรเนี่ยทำไมมันเยอะขนาด ไม่เอากลัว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 ไม่เอาเสียงมันดังเสียงมันดังมาก โอ้ทุกคนเมื่อกี้มันกำลังจะอาละวาดมาได้ยินเสียงอุปิดไว้ก่อนเลยนี่เนี่ย อุ้ย อุ้ยมันอาละวาดแล้วอ่ะได้ยินเสียง อุ้ยพอดีฉันอยากกินคนเดียว กินอะไรก็เรื่องของเธออย่ามายุ่งกับฉันเอานี่เอาแครอทเอาผักมากินให้หมดเลยอย่ามายุ่งกับฉันนะเอาผักแลกกับตัวฉันละกัน อย่ามากินฉันขอแค่นั้นถ้าเธอพาฉันไปหาคนเยอะๆฉันจะไม่กินเธอไปหาคนเยอะๆเหรอได้ได้ได้งั้นเธอตามฉันมาเธอตามฉันมาเลยไม่ได้ไม่ต้องมาอุ้มฉันจะเดินเองได้ฉันมีขาอย่ามายุ่ง อีเธอเดินมาเธอเดินมาขอแอบดูหน่อย เฮ้ย ยีขนลุกกว่าทุกคนเมื่อกี้อะมันข้างแล้วเว้ยวันนี้เสีย แต่ว่าดีนะที่เราออกมาก่อนอะ มาตรงนี้แล้วกันฮึบ กุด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  เฮ้ยมันจะพูดจริงอีอะไรเนี่ยเหมือนจะเป็นเมือกนะทุกคน มาทางนี้มาทางนี้ฮึบ ฮึบเอ้ยรอดเฉย นี่คนเยอะแยะไปหมดเลยแล้วคนอยู่ตรงไหนวันนี้ เยอะแยะเลยแถวเนี้ยเธอไปลองหาเอาเองแล้วกันเดี๋ยวฉันจะเป็นไกด์ ไม่ฉันจะอยู่ตรงนี้รอ ไม่เห็นมีเลยมีในบ้านอ่ะลองไปหาสิเยอะแยะเลยเนี่ยบ้านมันมีตั้งหลายหลังเธอไม่หาเธอจะรู้ได้ไงว่ามีไม่มี นั่นไงนั่นไงคนนั่นไงคน แล้วบอกไม่มีเธอตาถั่วหรือเปล่าเราดูมันมองสิเหมือนมันกำลังตรวจร่างกายอ่ะ สวัสดีคุณชื่ออะไรเขาให้เขาเมินว่า <laughs> เขาเมินว่ะเขาเมินเธออ่ะ <laughs> ฮ่าฮ่า เรามาเป็นเพื่อนกันเถอะอ้าวเอ้า แล้วบอกอ้าวอ๋อคือมันบอกให้เราให้มันหาเพื่อนหาคนเยอะๆก็คือมันจะมาหาเพื่อนนี้เลยก็นึกว่าอะไรเอ้ยแล้วตามฉันมาทำไมเนี่ยอย่ามายุ่งกับฉันนะเธอก็ไปคุยกับเพื่อนกับพวกมนุษย์พวกนั้นสิเนี่ยมีตั้งเยอะ1 2ในบ้านก็3น่ะ ได้เวลาของหวานของหวานอะไร ของหวานอะไรนั่นน่ะแกะแกะแกะไปกินแกะไปกินแกะไม่ต้องมายุ่งกับฉันไปกินแกะฉันรู้หรอว่าฉันชื่อหวานแต่ไม่ได้แปลว่ารสชาติฉันจะหวานอย่างที่เธอพูดซะหน่อย เฮ้ยทุกคนเหมือนมันจะไม่ยอมฟังเหมือนจะกินเราอย่างเดียวเลยอ่ะอีเอาไงดีเนี่ยถ้าเราเรียก Mommy Long Legs มาช่วยมันจะมาช่วยไหมเนี่ย Mommy Long Legs ช่วยด้วยฉันไม่อยากอยู่กับ Poppy Long Leg สวัสดีเจ้าแรด แรดเหรอมันคือแรดเหรอเออว่ะคือแรดนี่ทำไมมัน friendly กับทุกคนยกเว้นเราอะทุกคนคือมัน friendly กับทุกตัวทุกสรรพสิ่งแต่ไม่ friendly กับเราจะกินเราอย่างเดียวอะไร มีอะไร หลับตาหลับทำไมฉันต้องหลับฮะ หลับตาท่องนะโม3จบเพื่ออะไรฉันทำเพื่ออะไรฉันทำแล้วฉันจะได้อะไรฮะจะขอถามหน่อยถ้าฉันท่องจบ3บทก็คือนายจะไม่กินฉันว่างั้นเถอะ หรือไง เอาวะทุกคนไม่ใช่ว่าถ้าฉันท่องนะโม1จบปุ๊บก็คือนายจะกินฉันอะไรแบบนี้ไม่เอานะไอ้ Poppy Long leg ไม่ค่อยไว้ใจสักเท่าไหร่เอาวะทุกคนท่องนะโมแล้วกันเฮ้ย Mommy Long leg ช่วยด้วยค่ะหลับตาหลับตา นะโมนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ขอให้ไปสู่สุคตินะฮะสู่สุคติแล้วเดี๋ยวสู่ อ้าว อ้าว อะไรของมันเนี่ย อะไรเนี่ยอร่อยจังตังอยู่ครบโอ้โหแล้วดูมันพูดเฮ้ยดีนะที่เราเกิดใหม่ได้ทุกคนดีนะที่เราเล่นในเกม Minecraft แล้วมันแบบว่าสามารถเกิดใหม่ได้ถ้ามันรู้ว่าเรายังไม่ตายเนี่ยโอ้ยมีคนไล่เรากินจนแบบท้องป่องแน่เลยอะเฮ้ยเอาวะทุกคน เฮ้ยหวังว่าจะไม่ตามมานะเฮ้ยมันคงจะไม่ได้กินแล้วหรอก เฮ้ยอยู่ในบ้านแม่มดดีกว่าทุกคนน่าจะปลอดภัยกว่า บ้านแม่มดหลังใดดีวะเนี่ยหลังนี้ก็เข้าไม่ได้หลังนู้นแล้วกัน ฮึบกลิ่นของแม่มดน่าจะช่วยแบบว่าปกปิดกลิ่นเราได้ทุกคนฮึบโอเค แต่มันไม่มีแม่มดเลยว่ะ อุ้ยอะไรเนี่ยอุ้ยเยอะแยะไปหมดเลยอะไรทุกคนไหนดูซิว่ามันได้ตามเรามาหรือเปล่า หวังว่ามันจะไม่ตามมานะกลิ่นเราก็คงจะหายไปแล้วแหละเฮ้ยเอาวะทุกคนไปเอาไงดีชีวิตเราถ้าสมมุติว่าอยู่ในเซิร์ฟนี้ต่อไม่แน่ทุกคนสักวันมันอาจจะหาเราเจอก็ได้ แปลว่าหวานคงต้องไปเล่นเซิร์ฟ ทุกคนหวานว่าแล้วเชียวมันต้องตามมา ทุกคน สำหรับอุ้ยกางเกงอะไรวะเนี่ยสำหรับคลิปนี้นะคะทุกคนใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้หวานด้วยนะคะทุกคน เอ้ยอย่าลืมกด subscribe ให้หวานด้วยนะคะทุกคนเป็นกำลังใจโอ้ my god เป็นกำลังใจให้หวานในการทำเอาชีวิตรอดในคลิปต่อๆไปในคลิปต่อๆไปด้วยนะคะทุกคนหวานต้องไปแล้วทุกคนเจอกันคลิปหน้าค่ะ See you again Yahoo.